วันนี้ก็จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องแชมพู ผมดำนะครับ ตัวนี้เราจะมี2สูตรเนาะครับ ตัวนี้เป็นสูตร1นะครับ ตัวนี้เป็นสูตร2นะครับ ความแตกต่างของ texture นะครับ สูตร2จะเป็นน้ำแบบนี้นะครับ ส่วนสูตร1ก็จะเป็นเหมือนเนื้อครีมแบบนี้นะครับ แต่เป็นแชมพูเนาะ โอเคแล้วเรามาทดลองด้วยกัน เรามีผมขาว อยู่นะครับ ตอนนี้เราจะเอาไปแช่ แก้วแรกจะแช่อยู่ 5 นาทีนะครับ ขณะนี้เวลา 10:30 นะครับ แก้วที่2เราจะแช่อยู่ 10 นาที นะครับ เราก็จุ่มลงไปนะครับ ส่วนแก้วที่3เราจะแช่อยู่ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้สำหรับสูตรที่ texture มันดูเป็นเนื้อแชมพูนะครับ สำหรับสูตรต่อไปนะครับ texture ที่ เป็นเนื้อครีม นะครับ เราก็จะแช่ แก้วแรกก็จะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีเหมือนกันนะครับ โอเค แก้วที่2ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แก้วที่3 15 นาทีนะครับ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับ
หยุดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ผลของสูตรที่1กันนะครับ นะครับ ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับเราจะล้างนะครับ ตอนนี้เราทำการล้างนะครับแต่เราจะเช็ดให้แห้งนะครับ นะครับ ดูสีนะครับ5 นาทีนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับตัวที่เป็น texture เหมือนครีมหมักนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไป จะเป็น ตัวที่เป็น texture แชมพูนะครับ ตัวที่เป็น texture แชมพูนะครับเห็นว่าสีมันเปลี่ยนแตกต่างเหมือนกันนะครับ เริ่มดำขึ้นมานิดนึง นะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ครบ10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเวลาที่2นะครับสำหรับ สูตร แรกนะครับ เราก็จะเช็ดนะครับ เวลาที่2คือ10 นาทีนะครับสำหรับสูตรแรก นะครับโอเคนะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับ10 นาทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นสูตร สูตรที่2นะครับ นะครับตัวนี้สำหรับสูตรที่2นะครับกับเวลา10 นาทีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเวลา15 นาทีนะครับ ก็ครบเวลา15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลการทดลองของการแช่ กับแชมพูหมักไว้15 นาทีนะครับ ผมจะล้างก่อนนะครับ นะครับ15 นาทีนะครับโอ้โห เส้นผมเห็นดำเป็นชัดเจนเลยนะครับ15 นาที นะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะครับ นะครับสูตรที่2ก็เห็นดำเป็นชัดเจนนะครับ โอเค นะครับ ก็ของเราจะมี สูตร ที่จะเป็นแชมพูผมดำอยู่2สูตรนะครับคือสูตรที่1กับสูตรที่2ระยะเวลาการทดลองกับเส้นผมนะครับ ผมที่เป็นผมขาวดอกเลาเนาะ10 นาที5 นาที10 นาที15 นาทีนะครับ3เวลานะครับผลที่ได้มานะครับตัวนี้ก็คือ สูตรที่1นะครับของ5นาทีนะครับก็ดำ สูตรที่1 10 นาทีนะครับสูตรที่1 15 นาที สูตรที่2 5นาทีสูตรที่1สูตรที่2 10 นาทีแล้วก็15 นาทีนะครับ ความแตกต่างนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ จากผมที่ขาวนะครับในเบื้องต้นนะครับ โอเคก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ